โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดียามบ่ายครับ โอ้ ป๊อด เกิดอะไรขึ้นนี่ หลับในหรือเปล่า อยู่หน้างานคาราบาวครับ นี่รถคันนี้น่าจะเป็นรถพี่ชายแน่นอนเลยนี่ เดี๋ยวซูมดูหน่อยนี่ใช่ไหม โอ้ ใช่จริงๆด้วยครับ รถพี่ชายครับ เดี๋ยว มันเป็นกับกระจกครับ มันเลยมัวหน่อย เดี๋ยวผมล้างหน่อยดิ นี่ ล้างหน่อย เอา รถคันนี้มาจอดทำอะไรเนี่ย โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนี่ หลับในแน่นอนเลยครับแบบนี้ ต้องใช้เครนในการมาย้ายปูนนะครับ แล้วก็จะทำการยกนะครับ โอ้โห ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขับรถนะครับผม นี่น่าจะเกิดเมื่อ น่าจะเป็นรุ่งเช้านะครับ เมื่อเช้ามืดของวันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่ 18 พฤษภาครับ เหตุน่าจะเกิดเมื่อเช้ามืดนี่แหละ พอดีโทรมาเล่นกับน้องจอย น้องจอยบอกว่าได้ยินเสียงอยู่ น้องจอยเขาก็นอนอยู่ในปั๊มนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่านอนอยู่ในปั๊มตรงไหนครับ เนี่ย นี่ปั๊มอยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละ นี่แถวนี้ครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ดินด่วนไปทางไหนนอนี่ น่าจะอยู่ในรถแน่นอนเลย โอ้โห อันตรายครับ คนขับน่าจะไม่เป็นไรครับ น่าจะหลับในนั่นแหละ อันนี้จ้างรถเครนมาก็หมดไม่ใช่น้อยนะครับ น่าจะ 8,000 มั้งนี่ อยู่ไหมเนี่ย 8,000 น่ะ โอ้ กินน้ำท่อมด้วยเว้ย โอ้ ขนปูนมาครับ แถวๆนี้อุบัติเหตุบ่อยมากเลยนะ อันตรายครับ มีกรวยไหมเนี่ย ที่จริงน่าจะมีรถ จ้างรถมาอยู่ข้างหน้าสักคันหนึ่งนะ เนี่ย จ้างรถไซเรนมาเปิดข้างหน้าสักคันหนึ่งอะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เนี่ย ไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเลยนะ อ้าว ขยับทำไมนี่ นี่หรือเปล่าคนขับนี่ ตอนนี้กำลังทำการย้ายปูนอยู่นะครับ เอารถคันนี้มาถ่ายปูนออกนะครับ เสร็จก็น่าจะใช้เครนเนี่ยยกขึ้นนะครับ ยกตั้งขึ้น น่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ ดูสภาพแล้ว หลับในแน่แหละแบบนี้นี่ ส่วนผมก็มาเอารถนะครับ นู่น เจ้าร็อกสามใบปัดครับ จอดอยู่นู่นนะ นอน เห็นแต่หางนู่นนะ อยู่โน่นนะครับ ใส่เสาเข็มเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อย วันนี้นิ่งหน่องกับพี่นนท์ยังวิ่งอยู่หรือเปล่าวะ วิ่งเสาเข็ม อู้ เยอะแยะเลยครับ เสาเข็มอย่างเยอะ นี่ ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขับเจ้าร็อกสามใบปัดกลับบ้านนะครับ แต่ว่ารถกระบะผมมาดิ รอนิ่งหน่องดีกว่า อู้ กี่ต้นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 16 17 18 19 20 เอา จัดไปครับ 20 ต้นนะครับ เดี๋ยวไปดู โอ้ พี่นนท์กำลังวิ่งอยู่นะ ยังไม่เลิกงานครับ โอ้ เขาตั้งเสานี่เร็วมากเลยดู นู่นครับ พี่นนท์กำลังวิ่งอยู่นู่นครับ กำลังใส่เสาเข็มอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยนะ นู่น โอ้ เสาเข็มเยอะๆเลยอะ ทำไงจะหมดนี่ ก็ยังมีความพยายามอยู่นะครับ ในการสกัดเอาเหล็ก <laughs> ดู โอ้ มันจะคุ้มอยู่บ่ ตีเอาเหล็กไปขายครับ โอ้ย มันจะตีแตกง่ายไหมเนี่ย แน่นอนจริงๆเลย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น โอ้ เสาเข็มไม่ใช่น้อยครับ ดูครับ งานเสาเข็มนี่ผมรับหมดเลยนะครับ ผมรับวิ่งหมด จบงานเลยอะ ได้ข่าวว่าประมาณ 8,000 ต้นนะครับ 8,000 ต้น ก็จะวิ่งนานอยู่ วันหนึ่งนี่วิ่งได้อยู่ประมาณแค่ 70 ถึง 80 ต้นเองครับ 80 ต้น วันละ 80 ต้นนะครับ วันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงไปดูหน่อย เขาใกล้จะเลิกงานหรือยัง เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ งานนี้อลังการจริงๆครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม